สวัสดีครับท่านผู้ชม วิถีผู้เฒ่า มาตลาดนัดบ้านค้อครับ หาซื้อกับข้าวครับ ว่าจะมีอย่างแน่นอนในตลาดนัดมื้อนี้
เพราะว่าบ้านเลขสัญจรเนี่ยมันออกตัวเก่า
โอ้แนวขายดีๆก็แม่นลอตเตอรี่นี่แหละนี่เนาะ ลอตเตอรี่และแนวขายดีเนาะ
รางวัลถ้าถูกรางวัลแต่ถ้าถูกคือถูกเลขท้าย3 ตัว
อ๋อ โอ้นี่ก็มีแต่ผลไม้
แล้วเพราะว่าคนชอบเหมือนกัน
โอ้ผลไม้โอ้ พ่อแม่ค้าก็หลายอยู่นี่เนาะ มีหยังขายแน่เนาะไปเลาะเบิ่งข้างในดู โอ้ ตลาดนัดบ้านค้อนี่เพิ่นจะมีทุก บ่ายวันจันทร์เนาะ โอ้เดี๋ยวเห็นแต่ลอตเตอรี่ไปทางใดก็ได้ บ่มีเห็ดเพาะบ่ โอ้ยสดตลาดนะเด้อ สดตลาดนะ โอ้นี่ไก่เพิ่นเฮ็ดเป็นโตไว้เลยนี่เนาะ ทั้งเครื่องใน หลาย
ครับสวัสดี
อ๋อท่านนี่เครื่องหมูสวัสดีครับ ขอบางแน่เด้อพ่อค้า
ครับครับลุงมาหาลัยอันเล่นตลาดเนาะวันนี้เนาะ
มาเล่นตลาด ถ่ายคลิปไว้เบิ่งพร้อม
ครับผม
ถ้าท่านไหนอยากชมน้ำกันดู ช่องวิถีผู้เฒ่านี่ปลาทู เนี่ย แม่ค้าขายปลาทูเพิ่นนี่ก็ได้ อ้าวบ่มีเห็ดบ่เนาะมีแต่อาหารสำเร็จนี่ โอ้นี่ก็ทั้งนี่ก็ ลูกชิ้นขนม ว่าบ่มีอาหารสำเร็จเนาะมีแต่อาหารสำเร็จแหม <laughs> เอานึกว่าจะมีเห็ดมีของป่า บ่มี เนี่ยมันมีฟักบัวแล้วนี่ของทงนา <laughs> ว่าแล้วแต่ผู้อยากแล้ว ฟักบัวก็มีประโยชน์กันมี สารอาหารหลายได้ อยากก็ซื้อแหละ จะซื้อฟักบัว ตัวละ20พอๆก็ ซื้อถั่วต้มนะ แกกินเหลงเพลินๆคือกัน เนี่ยฟักบัวมันก็ได้ขายเลยครับพี่น้อง นี่เสื้อผ้าก็มีมันนี่ โอ้ตลาดนี่แหละนี่แมงหยังน้อนี่เนาะนี่ นี่เบิ่งแมงด้วยนี่ อ้าว รอเงินทอนก็บอกได้ไหมนะอยากเบิ่งแมงนี่นะนี่แมงหยังนี่ ฮะ
ได้แล้ว
อยากเบิ่งแมงนี่นะพามาเบิ่งแล้วเพิ่นฮ้องแมงหยังนี่
อันนี้แมงอ้อยแมงมะลี
โอ้
แมงมะลีในอ้อยนะค่ะ
โอ้มันอยู่ในต้นอ้อยบ่
จ้าจ้ามันไต่อยู่มาน้ำต้นอ้อย
ขายจังไดนี่
กล่องละ50ค่ะ
โอ้วิถีผู้เฒ่า
วิถีผู้เฒ่า
แมนเปิดเบิ่งได้เลย มีคลิปม่วนๆหลาย
วันก็เจอสองหนึ่งนี่คมเมียง
ขายยังแน่นอทางนั้นน่ะ
รถสีครับ
อ๋อ โอ้ว่าสิมาเฮ็ดเพาะแล้วมีแต่อาหารสำเร็จ
ได้เฮ็ดอันนี้ได้ครับเฮ็ดผม
เฮ็ดขมบ่
ครับเฮ็ดผม
เฮ็ดขมเหลือสาม
โอ้เฮ็ดขมบ่
ก้อยไปก้อยไปก้อย
ปลาเลาะเบิ่งไป มันมีอย่างแหน่ขายมานี่ ที่จริงว่าเฮ็ดออกหลายนึกว่าสิมีเฮ็ดนะ บัดมาแล้วก็มีแต่อาหารสำเร็จรูป พวกปิ้งย่างนี่ค่ะ ก้นไก่ปิ้ง <laughs> อ๋อนี่มีปลาเผาพี่น้องครับ อ๋อตลาดนัดบ้านค้อนี่ก็มีหลายอยู่กับเขา นี่เป็นขนมครกเนาะ มาแต่บ้านไหนเนาะนี่พวกขาย อ๋ออันนี้เป็นกุ้งอันนี้ เอามาทางนี้สิ อ้าว ไปยากบ่ ไปยากได้คนน่ะ บ่เข้าไปโน่นเบิ่งทางในแม่เห็นว่าก็ได้ นี่นะอันนี้ก็เป็นต้นหอมเป็นบักฮุง อ้าวสายเห็ดเพาะว่ามีเห็ดเพาะออกไหม แต่หาปิ้งย่างมาเนี่ย อ๋อ นี่หมูยอบ่เนี่ย เอาขนม โอ้นึกว่าจะมีของป่า มีพวกเห็ดพวก อย่างนี้ลูกฮวกบ่นี่
เห็ดเพาะหมกฮวกจ้า
หมกฮวก โอ้ย
แกงเห็ด
เบิ่งด้วยนี่เบิ่งด้วยนี่มองนี่เห็นแล้วเห็ดเพาะนี่เบิ่งด้วยนี่ โอ้ เอานี่เป็นเห็ดเพาะขาวเลยเนาะ
จ้าเห็ดเพาะบ้านเฮาจ้าเห็ดเพาะผู้จ้า
เห็ดเพาะหนังบ่เพิ่นฮ้องว่า
จ้าหนังล้วนๆจ้า
โอ้
เห็ดเพาะหนังจ้า ไม่แข้งอันนี้นะ
เท่าใดนี่นะไอ้เห็ดเพาะนี่
เห็ดเพาะห่อละ100จ้ะไม่แค่ห่อละ20
โอ้
หมกฮวกละ20จ้ะเฮ็ดแล้วก็มา
อ๋อหมกฮวกก็หมกสำเร็จแล้ว
จ้าดิบ
สุกแล้ว
จ้ะดิบ50
อ๋อ
จ้า
เพิ่นหลายกว่าบ่
จ้ามันเห็ดกองใหญ่
อ๋อเพิ่นให้กองใหญ่
หมกสุกน่ะ20 บาท
นี่แหละนี่ซื้อนี่เนี่ย นี่แหละในของบ่ค่อยได้กินนี่แหละ
หมกฮวก
นี่แหละเห็ดเพาะนี่แหละ
จ้าห่อละ100เอาจักห่อคะ
ห่อนึงพอได้กินนั่น <laughs> พอได้ว่ากินเห็ดเพาะเนาะ อันน่ะเพราะว่านี่เด้ทางนี้มีหน่อไม้บ่
จ้าหน่อไม้จ้า
โอ้หน่อไม้นี่ <laughs> ในสวนก็มีอยู่หน่อไม้นี่ อันนี้มันหายากเลยล่ะเอาละไอ้เห็ดเพาะนี่แหละมันได้กินปีละเทื่อเนาะ
แม่
ส่วนมากนะ เก็บภูไหนเนาะนี่เนาะ
พุ่นแหละภูทอกจ้า
ผมมาแต่ทางภูทอกบ่
บ้านหนองไผ่จ้า
โอ้ย
เก็บภูทอก
แม่ค้านี่ก็มาแต่หนองไผ่
จ้า
นึกว่ามาแต่ตะเปออ๋อ ถึงว่านี่ก็ว่าไอ้ภูทอกเห็ดเพาะออกหลายนะ
จ้า
แสดงว่าเห็ดเพาะภูทอกได้เนาะ
หมกฮวกบ่เอาบ่จ้า
ฮะ
9 บาท
อันนี้นะ
หมกสุก
แล้วแต่ผู้มันซื้อเด้อหมกฮวกเนี่ยเอาอยู่บ่ จ้ะ
แซ่บ
ว้ายบางคนกินมันกินเบิดแหละแต่ว่ามื้อนี้อยากได้เห็ดเพาะนี่แหละเพราะว่าตั้งใจจะมาซื้อเห็ดเพาะมื้อนี้อ๋ออันนี้ฮะของในเฮามีอยู่แล้วเนาะสวัสดีจ้าขายยังไงเนาะ
ขายหลายอย่างอยู่จ้า
โอ้ย มีแต่แนวเฮามีอยู่แล้วอันนี้
มะขามเปียก
ผักคะเฮาก็มีนี่ละก็เลยได้ซื้อเห็ดเพาะเพราะว่าอยากกินเห็ดเพาะนะ <laughs> นี่ได้หน่อไม้ฝรั่งนี่หน่อไม้ฝรั่งบ้านไหนเนาะนี่เนาะ
ไม้ฝรั่งบ้านแฝก
ไม้บ้านแฝกหลายเจ้าเลยเนาะบ่แม่นอันบุญมีฟาร์มบ่อ้าวเอาซื้อใส่ของบุญมีฟาร์มนะมาพี่เจอเนาะ
ที่ไปถ่ายมือก่อน
ที่ไปถ่ายมือก่อนนั่นแหละกดติดตามให้ได้เด้อนั่นบุญมีฟาร์มนะ
กำละ20
อ๋อเพิ่นถึงว่าอันเก็บสองคนน่ะเนาะเก็บก็เอื้อยบ่
ผู้
ที่อันพาไปเบิ่งสวนมื้อนั้นแม่นเอื้อยเนาะอ๋อ เบิ่งเด้อช่องวิถีผู้เฒ่าเบิ่งยัง
ดูแล้วค่ะ
กดติดตามให้นะ
จ้า
<laughs> มื้อนี้ก็ไปถ่ายมันมีฟาร์มละ อันเดียวพอพัดบ่ จักบาทนั่นน่ะ เอาสักสองตีล่ะ เออหลวงลงแต่มันก็ สิได้ฉันนั่นแนะนำใหม่ๆน่ะเนาะ แล้วพัดตั้งแต่คะน้าก็ไอ้ผักกาดขาว <laughs> อันนี้เอากับข้าวสำเร็จมาทางนี้นะ อ๋อ จะหาอัน กินแนวแปลกๆแน่ ก็เลยมาซื้อเห็ดเผาะ <laughs> เห็ดเผาะก็เห็ดเผาะมาจากทางภูทอกพุ่นละ ไปๆ เลาะเลาะเลาะไป เลาะไปเบิ่งเรื่อยๆ โอ้ มีแต่พี่แต่น้องบ่ได้ ป้าบอกว่ามาขายหยังเนาะบัดนี้เนาะ เห็ดเผาะก็ซื้อแล้ว บ่ โอ้ เบิ่งดู เบิ่งดู
งามงาม
อันนี้นั่น อยู่ใน
มาแต่บนเขาผู้ใดนี่นะ
อยู่ในนาก็หลายอันนี้นะ
กบก็มี หน่อไม้ หน่อไม้
โอ้ พี่น้องเอ้ย อึ่งก็มีขายเด้อ
ครบทุกอย่างของบ้านเรา
ท่านใดต้องการ
ของบ้านเรา
ของบ้านของป่า ก็มาที่ตลาดนัดบ้านค้อนี่ล่ะ โอ้ ดอกเจียวก็มีบ่นะ
ดอกกระเจียวก็มี จิหล่อก็มี
อ๋อ เพิ่นซื้อแล้ว เพิ่นซื้อเห็ดเผาะ
เห็ดเผาะก็มี
นั่นแหละ ซื้อเห็ดเผาะกับหน่อไม้ฝรั่ง โอ้ ของขายหลายอยู่นี่ อ้าว คุณแม่บ้านมาก่อน มาก่อน
แม่บ้าน
มาพี้ก่อน ให้เขาไปพุ้นแม่เลย อย่าให้เขาอยู่กลางถนนเลยเนาะ
เฮ้ย ตัวราคามา เห็น อ้
าว คุณใจขายหยังเนาะ
ขายหลายอย่างนี่
หลายอย่าง
กระเทียม กระเทียม
โอ้ เลือกเอามาเลย อยากได้หยังเลือกเอา โอ้ ทางพุ้นก็มี ส่วนมากมีอาหารสำเร็จเนาะ พวกผักนางอ่างหญ้าบ้านเฮาก็มี ผักอีตู่นอกคาก็มี
พอดีเลย ต้องมาใส่ถุงบ่ ใส่ถุงตัวบ่
มันมีหมู่มันอยู่
เออ
ครบคนแล้วบ่เฮ้ย ครบแล้วบ่
เอาไปเรื่อยๆ
อยากได้อยู่เลยเนาะ
มีผู้ติดตามมาไปเรื่อยๆ ไปไหนลูกชายอยู่บ้านอยู่บ่
มาเลยว่าเมื่อกี้นี่เห็นกาย คนหนึ่งก็อยู่บ้านแล้วอยู่ในอบตอันนี้
ก็ไปทำงานอบตบ่
เออบักขับรถน้ำนี่
อ๋อ
ขายร้านไพ่นะ
ส่วนมากก็มีแต่ลูกหลานพี่น้องเฮาซะ อ้าวไปเบิ่งทางหลังด้วยมีหยังนะ โอ้คน
มันมีสุกด้วยค่ะ
เพิ่นไปซื้อน้ำปลาเพิ่น
ว่าหนาวว่าหนาวมันนี่นะมาขายมันมีสุก
ท้องแสลงอยู่ย่ำใดท้องเสีย มะม่วงมะมี่โอ้ยบ่ค่อยถือกัน
ต้องบดี
อันไรอย่าง อ้าวเราไปซื้อ
เด้อที่บินไปเมื่อได้เพื่อได้ขายนะพอดีเลยแต่กะละมัง
นี่ก็มังอึ่งเด้อพี่น้องนี่ อันใดต้องการอึ่ง
จะรุ่งแยงกับบ่มาคุม ร้านจนตื่น
อยู่รอเถียงนาหิมบ้านก็ล่อง แตกยาวๆอยู่มือฝนตกนะ ได้หรือเปล่า
อย่างหอยคือกันหลายเลยจ้ะ ตัวได้ห่อหยัง
เห็ดเพาะ
ซื้อเห็ดเพาะ
ห่อเท่าไหร่เลย
กินเอาปีมัน
ซื้อว่านนี่400โล
ก็ไม่ได้กินเห็ดพีเพาะเลยคือว่าปีนั้นนั่นยังบ่ได้ปี <laughs> ไปชอบไปเรื่อยๆชอบไปเรื่อยแล้วถ้าพี่กะละมังอย่างน้อยนี่เนาะ
ขายปลาร้าบ่
ขายปลาร้าบ่อ๋อโอ้ทางนี้เป็นพวกผัก
ขายผักขายหญ้าเสียเอ้ย
มาแต่บ้านไหนเนาะแม่ค่ะ
บ้านต้องอีไหนค่ะ
โอ้ทองนางไหนทางนี้เพิ่นไก่สดสวัสดีจ้า โอ้
ขายไก่
ได้จักตัวมาขายมานี่
สี่ตัวจ้ะ
ไก่อยู่เฮือนก็หลายอยู่
ไก่เลี้ยงเอง
แม่นยังเรื่องเหลืองน่ะ
อัน
มาไข่
มาไข่เพิ่น
โอ้ยถุงเท่าใดน่ะ
ถุงละ20 บาทจ้า
เอามา
เนี่ย
เออนี่แหละเพิ่นชอบของแปลกๆนั่นแหละ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ของคุณปอย
ของแม่พรค่ะ
ถุงนางหนาย
จ้าเจ้าไปถ่ายวิดีโอได้มือชุบไปแห่แห่ไป
เห็นเจ้าของอยู่บ่เบิ่งเจ้าของอยู่ละบ่
ก็ฉันนี่แหละเป็นเจ้าภาพมือนั่นก็ได้
นั่นแหละยังว่า
ฉัน
อ้าวสุดแล้ว
วิถีผู้เฒ่า
แม่น
แล้ว
ตลาดนัดบ้านคอก็มาทัวร์แล้วพี่น้องครับ มาสุดท้ายแม่น
ขยันเอา
แม่ค้ามาจากทุ่งนางหนาย
จ้าฉันมาแต่บ้านคอยฉันยังเป็นทางแดง
ไปช่วย
โอมานี่นะบ่
เออฉันกลายเป็น10 ปี แต่เป็นรุ่นบุกเบิกเลย
โอ้ ตั้งแต่เปิดแรกๆ
ค่ะ
มาขายตลอด
ซอยหมู่ซอยลุง ซอยลุงแล้วเสียน่ะ แล้วก็มาซอย อันเพราะเพิ่นเป็นพี่น้องกันเนาะ
อ๋อ
มันบ่มีฮ่มอยู่
คืองามแต่ผักบุ้งนี่
ผักบุ้งบ้านค้อได้ค่ะ
โอ้ ผักบ้านค้อเนาะ
เมียผู้ใหญ่เพิ่นเอามาส่ง เขาเจ้าส่งเสริมข่อยคือหยังนี่
เอาละ สำหรับคลิปนี้ก็มาจบที่แม่ค้าไก่คนสวย
ขอบคุณค่ะ
ครับ ตลาดนัดบ้านค้อครับ ท่านใดต้องการ อ้าว มาแล้ว หลานสาว หลานสาว เลิกเรียนแล้วมาแล้ว ไปไหน ปูลาอยู่ไหน
อยู่หั่นละ
เที่ยวตลาด
ขอบคุณค่ะ
สำหรับคลิปนี้วิถีผู้เฒ่า ขอบคุณท่านผู้ชม ขอบคุณท่านผู้ติดตามทุกท่านครับ สวัสดีครับ